คุณวิชัย สวัสดีครับลุงช่างขอสอบถามครับ กำลังปลูกบ้านหลังคาบ้านปูฉนวนกันความร้อนแล้วปูหลังคาเสร็จแล้ว ถ้าจะตรวจสอบว่าหลัง อันนี้ไม่ได้แล้ว ปูฉนวนแล้วยากแล้วครับ มันมันมัน มันต้อง มันยากแล้วอะ คือต่อให้น้ำน้ำน้ำรั่วลง <coughs> น้ำรั่วลงมา มันก็จะฉนวนอมฉนวน แล้วมันอาจจะไปย้อยที่จุดอื่น ยากแล้วครับ ยากยากนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อข้อหนึ่งแหละที่มันจะทำให้ตรวจยากนะครับ ก็คืออาจจะต้องตรวจจากข้างบนนั่นแหละนะครับ หมายถึงว่าถ้าเป็นคนตรวจบ้านเนี่ยเจออย่างเงี้ยเขาก็จะที่พอทำได้คือจะเขาจะโดรนบินตรวจเพื่อจะมองว่ามีจุดตรงไหนผิดปกติจากจากวิดีโอในโดรนนะครับ ว่ามันอาจจะมีกระเบื้องเพเยออะไรอย่างเงี้ยก็ดูจากข้างบนแล้ว ดูข้างล่างไม่รู้ละครับ ไม่รู้ละ บ้านโมเดิร์นห้องกว้างสี่คูณสี่กว้างไปไหมครับ อ๋อ ไม่กว้างนะครับสี่คูณสี่มันปกติ มันขนาดห้องมาตรฐานเลยแหละนะครับ เหล็กอาเสกี่มิลถึงจะเหมาะครับ คือเหล็กเนี่ยมันจะบอกกี่มิลเนี่ยมันมันไม่ได้ เหล็กเวลาเลือกเหล็กมันอยู่ที่คุณเลือกขนาดเหล็กด้วย เช่น คุณเอาสามนิ้ว หนาความหนาเท่าหนึ่ง สมมติสมมุตินะสามนิ้วความหนาสามมิล ใช้ได้ แต่บางคนอีกคนหนึ่งบอกว่าไม่เอาผมเอาสี่นิ้ว แต่ความหนาผมเหลือสองมิลสาม ก็ได้ มันขึ้นอยู่กับ มันมีตารางเหล็กอะที่มันคนออกแบบเขาจะเทียบกันนะครับ เพราะนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันจะไม่ได้ขึ้นอยู่ว่ากี่มิล มันขึ้นอยู่ใช้เหล็กขนาดเท่าไหร่ นะครับ แล้วถึงจะบอกว่าไอ้เหล็กเท่าไหร่เนี่ยใช้กี่มิลด้วยสองค่าเนี่ยมันจะต้องเช็คนะครับ ส่วนใหญ่เหรอ ส่วนใหญ่เราก็ใช้สี่นิ้ว สองตัวประกบตัวเดียวไม่อยู่นะครับ เอ่อไม่ว่าจะเป็นตัว C หรือตัวอะไรเนี่ย จริงๆถ้าเป็นมาตรฐานถ้าปัญญานี่ไม่ได้สี่นิ้วสองตัวประกบสองมิลแปดก็ยังไม่อยู่นางแอนนะครับต้องต้องเป็นห้านิ้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นพวกเมทัลชีทเนี่ยน่าสี่นิ้วสี่ C สี่นิ้วสองตัวประกบเนี่ยน่าจะอยู่ที่สองมิลสามนะครับ คร่าวๆนะ ห้องนอนขนาด สิบจุดสาม ตารางเมตรเพดาน สามจุดหนึ่ง เมตรติด หนึ่งหมื่นสองพัน ก็อยู่แล้วครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ก็อยู่แล้วครับ คุณไม่ได้ติดแอร์ติดที่ สามจุดหนึ่ง เมตรอยู่แล้วยังไงคุณติดแอร์ก็ประมาณสัก สองจุดแปด อะไรแบบเนี้ยหรือหรือเนี่ย สองจุดหก สองจุดแปด ไอ้ส่วนที่เกินสูงขึ้นไปกว่าที่คุณคุณยืนอ่ะคุณยืนในห้องอ่ะยังไงคุณก็ยืนอยู่แค่ช่วงไม่ถึงสองเมตรถูกป่ะเพราะนั้นเนี่ยแอร์มันปกติเนี่ยหน้าต่างสองเมตรใช่ไหมขอบหน้าต่างสองเมตร เหนือหน้าต่างไปสัก สามสี่สิบ เซนก็เราก็ติดแอร์ตรงนั้นแหละครับนะฮะ แอร์มันคุมเย็นลงมาที่ระดับสองเมตรสี่สิบลงมาพอละไอ้เกินกว่าที่ระดับแอร์ติดเนี่ยมันจะร้อนมันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเรานะมันก็ไม่ได้ว่าต้องแบบตรงนั้นต้องเย็นนะครับไม่ไม่จำเป็นมันก็ติด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ได้ครับ